และเพลงชอบเธออย่างแรงนะครับมาทำการแสดงอีกสักครู่หลังจากที่ท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมแล้วนะ
รีบไปจองช่องตีตัวจูจีกับเมียเสียจนบ่ายแม้มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัวเออดีเออที่คงสุขีดีแน่ เออที่คงสุขีดีแน่
ผ่านกันไปครับชุดแรกนะครับจากไทยญี่ปุ่นดินแดงครับทุกท่านครับจากชมรมไลน์แดนซ์ไทยญี่ปุ่นดินแดงครับทุกท่านครับในช่วงนี้ครับท่านประธานมาถึงแล้วสองครับ เมื่อเช้านี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายก็ได้ทำการประกาศ
ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เขินเมื่อตอนเธอมองยืนเอียงอายจ้องส่องกระจกเนียมอาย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 ฟินจังเลยเนาะเจอคนหล่อบาดใจทั้งสองคนถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคงละลายเขาจูบกันแล้วเขาโอบกันแล้วผู้ชายคนนั้นเขาหอมกันแล้วแล้วฉันจะทำยังไงคนหล่อของฉันเป็นสาวเต็มกายร่างแมนเป็นชายแต่กรีดกรายก็ชายฉัน ไม่น่าเปลี่ยนไป
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับยังมันขนาดนี้
ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนา ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวก็เชยหนักหนาดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา ตามาลืมคนบ้านนาลืมนั่งตะลุง คงดูหน้าดูตาก็มีแต่โคลนต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา
เชิญมาเล่นกีฬา
ประเทศไทย
ชมรมกีฬาแอโรบิกของจังหวัดสงขลา นักกีฬาผู้ติดตามไม่น้อยกว่าสาม ร้อยคนนะครับซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ได้ให้นโยบาย กับคนกีฬากับผู้บริหารด้านการกีฬาเพื่อในการขับเคลื่อนสู่สงขลาเมืองกีฬานะครับในโอกาสนี้จะเห็นได้ว่า ได้กล่าวเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬาท่องเที่ยวเชิงกีฬา
ตำแหน่ง รองอธิบดีนั้นไม่เท่าไหร่ นะครับตำแหน่งที่พวกเราควรจะ ร่วมร่วมเล่นนะครับที่สนองที่ได้เชิญชวนได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสงขลา
ครับเรียนเชิญครับได้ร่วมกันถ่ายภาพกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำพลพงษ์สุวรรณครับท่านสวยมากนะครับ ตอนนี้แยกไม่ออกว่าพังงาร่วมใจกับครูเล่เนี่ยทีมไหนเลยครับ ชุดคล้ายๆกันมากเลยครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านสุมิตรพิทักษ์ธรรมด้วย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด